ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมต่ายนะครับ CEO Grandviewvillaloei นะครับ วันนี้ก็พามาชมความคืบหน้าของงานเช่นเดิมนะครับ เรามีนัดที่สำหรับจะส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะครับ หลัง P4 วันนี้ผมก็มาเร่งงานให้ลูกค้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ เกี่ยวกับเรื่องของรั้วนะครับรั้วที่โครงการเราใช้นี่ก็คือเป็นรั้วตะแกรงเหล็กสำเร็จรูปนะครับ ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือ ติดตั้งง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับผมข้อแรกเลยนะครับ ตะแกรงเหล็กรั้วเนี่ยใช้เวลาในการติดตั้งไม่นานนะครับ ที่สำคัญ มีความยืดหยุ่นนะครับ มีความทนทานสูงตัวนี้และเหมาะสำหรับบ้านที่ โปร่งโล่งสบายลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ลมพัดโกกผ่านได้นะครับ ผนวกกันกับเราปลูก ต้นไทรเกาหลี หรืออาจจะเป็นไม้พุ่มชนิดอื่นๆนะครับ ตรงนี้สามารถกันเรื่องของขโมยขโจรนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือกันเรื่องหมาแมวเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคเดียวกับที่เขาใช้ในรั้วสนามบินนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อ3นะครับ การบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่ารั้วตะแกรงพวกนี้เคลือบสารกันสนิมนะครับทำให้บำรุงรักษาง่ายนะครับ ไม่เกิดการผุกร่อนได้ง่ายนะครับ ข้อ4นะครับ ปลอดโปร่งอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ลมผ่านได้ปลอดโปร่งนะครับ ตัวนี้ ข้อ5นะครับ มีความยืดหยุ่นในการออกแบบได้ ตัวนี้เราอาจจะมาผสมกันกับงานปูนได้นะครับ หมายถึงว่าถ้า ครึ่งหนึ่งเราอาจจะเป็นส่วนของรั้วปูนนะครับ อีกส่วนบนเราอาจจะเป็นรั้วตะแกรงเหล็กตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มในส่วนของความโปร่งโล่งสบายและความทนทานนั่นเองนะครับ ข้อ6นะครับ มีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นลวดตะแกรงนะครับ ตัวนี้ทนทานสูงนะครับ ความปลอดภัยเลยค่อนข้างสูง ข้อ7ที่สำคัญเลยคือราคา ไม่สูงนะครับ ส่วนข้อ8ที่ เราเลือกมาใช้นะครับ ก็คือเราสามารถซ่อมบำรุงได้เป็นจุดๆ สมมตินะครับ บ้านท่านเกิดอุบัติเหตุบางทีนะครับ มีเพื่อนบ้านถอยรถชนนะครับ เราก็สามารถถอดซ่อมได้เป็นช่วงเป็นช่วงได้นะครับ จุดนี้ราคาไม่ค่อยสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าความคืบหน้าหลัง P4 เป็นยังไงนะครับ ในโครงการบ้านของเรา วันนี้นะครับเราก็มาทำการล้างพื้นถนน P1 นะครับ มีลูกค้าจองเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ทำเรื่องกู้อยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่จะเป็นเจ้าของบ้าน P1 หลังนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับหลังนี้เราก็จะทำการเอาปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดทดสอบรั่วซึมอีกรอบนึงเพื่อให้เพิ่มความมั่นใจกับลูกค้าและทำการล้างพื้นนะครับอีกรอบนึงแล้วทำการเทส ระบบต่างๆน้ำไฟตัวนี้พร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับบ้านเลขที่อะไรเรา มีให้พร้อมนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับฟรีค่าโอนนะครับและที่สำคัญ จองภายในเดือนนี้นะครับฟรีแอร์นะครับฟรีน้ำอุ่น P2 นะครับก็มีลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะครับ P3 ก็เช่นกันนะครับก็มีลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะครับ สำคัญเลยนี่หลัง P3 นี่ครับ คุณลูกค้าคุณครูนะครับ คุณครูสาวสวยนะครับแต่งบ้านได้สวย เหมือนกันกับตัวบ้านเลยครับโรยหินแล้วก็ปลูกหญ้ารอบตัว ด้านหน้าบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นลาน สำหรับไว้ปาร์ตี้นะครับ แคมปิ้งรับเพื่อนๆนะครับ ข้อดีของบ้านเรานี้ก็คือเนี่ยครับเหลือพื้นที่แบบกว้างมากนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเราประมาณ1งานนะครับ พื้นที่ของเราเนี่ยโดยรอบประมาณงานหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็เร่งทำการ เก็บงานให้ลูกค้านะครับ ก็เหลืองานอีกไม่เยอะนะครับความคืบหน้าของงานตัวนี้ วันนี้ช่างกระจกอลูมิเนียมนะครับ เข้าทำการ เก็บงานกระจกอลูมิเนียมนะครับ และงานปูกระเบื้องเนี่ยของเราก็เก็บเกือบ 100% แล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วก็เหลือติดอุปกรณ์ไฟนะครับ ในส่วนที่แถมนะครับผมก็จะแถมในส่วนของรั้ว กระเบื้องโรงจอดรถ นะครับตรงนี้ผมก็จะแถมให้เหลือเก็บสีอีกนิดหน่อยรอบบัวรอบหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ โอเคครับส่วนไฟเมนหลักนะครับดึงเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาชมด้านหลังนะครับ จะได้ดูงานกระเบื้องด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ปรับพื้นที่ให้ลูกค้าแล้วในระดับหนึ่งนะครับ เอาดินลูกรังนะครับ ปรับรอบบริเวณให้นะครับ ตัวนี้เป็นดินลูกรังสวยเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมด้านหลังเนี่ยได้อีกกว้างเลยนะครับถามว่ากว้างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองว่าผมให้ดู1นะครับ2 วายังมีหายนะครับ นี่ครับ ประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้น่าจะประมาณเกือบ5 เมตรนะครับด้านหลังส่วนด้านข้างบ้าน ฝั่งนี้นะครับเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ3 เมตรนะครับ ฝั่งด้านข้างก็เหลือประมาณ3 เมตรเช่นกันส่วนหน้าบ้านเนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ8-10 เมตรเลยทีเดียวนะครับขึ้นไปนะครับ นี่ครับ วันนี้ช่างก็ทำการปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือยาแนวนะครับ ทำการปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว สังเกตได้ว่างานเรานะครับ ตัวเนี้ย เราใส่คิ้ว ตัวอลูมิเนียมนะครับ แม้กระทั่งว่ามุมต่างๆนะครับตัวนี้ เราก็ใส่คิ้วอลูมิเนียมให้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการเก็บรายละเอียด นะครับ ปาใส่เข้ามาเลย ใส่รองเท้าเลยก็ได้ เนี่ยครับตรงนี้เป็นงานซิงค์นะครับเรียบร้อยสวยงามเลย เหลือเก็บงานสีแล้วก็เทสระบบภายในนะครับเหลือติดอุปกรณ์ปลั๊กต่างๆตัวนี้เป็นกระเบื้อง ที่มีค่าความลื่นนะครับเพราะว่าเพื่อง่ายต่อการเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ตามมุมต่างๆนี่ครับขอบต่างๆเราเก็บด้วยคิ้วอลูอย่างสวยงามนะครับนี่ครับ นี่ครับอย่างสวยงามนะครับ งาน ตรงนี้ งานที่เราเก็บไปได้เร็วแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับตรงนี้เป็นที่น่าพอใจลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านก็แสดงความยินดีด้วยนะครับบ้านหลังนี้โอ้โห ช่างปูได้เนียบมากตัวมุมต่างๆ ตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์เราเตรียมที่ไว้สำหรับให้ติดให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็เป็นส่วนของ ทีมงานช่างใหญ่นะครับเข้ามาเก็บในส่วนของกระจกอลูมิเนียม นะครับ ช่างก็ของนะครับ เราก็ติดคิ้วให้นะครับ ตัวนี้สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวรอดูตอนจบนะครับสวยกว่านี้ สำหรับท่านที่กำลังเลือก ซื้อบ้านนะครับสามารถเข้ามาชมได้ห้องน้ำห้องนี้ ให้ทีมงานเนี่ยเคลียร์โรงจอดรถปูกระเบื้องบริเวณโรงจอดรถนะครับแล้วก็เดินท่อ ตรงเนี้ย เราคิดให้ลูกค้าเลยนะครับ เราเดินท่อสำหรับ เครื่องซักผ้าไว้ให้นะครับตัวเนี้ยเดินท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำดีสำหรับบล็อกจุด นะครับช่วงนี้เราก็จะ ให้ทีมงานของเราเนี่ยเก็บกวาดนะครับพรุ่งนี้สวยแน่นอนนะครับช่างก็จะปูกระเบื้องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงข้างหน้าเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วก็จะเทถนนนะครับ ในทางกับ อีกส่วนหนึ่งนะครับช่างสีก็จะทำการเข้าเก็บนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหลังจาก ช่างอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับหลังจากเขาติดตั้งเสร็จนะครับ ดูได้ เขาจะยิง PU นะครับ ยิง PU DAP หรือ PU นะครับตัวเนี้ย เก็บรอยต่อนะครับ ระหว่างปูนกับ วงกบตัวอลูมิเนียมนะครับตัววงกบกระจกอลูมิเนียมตัวเนี้ย สังเกตได้ว่ารูเราเนี่ยจะค่อนข้างเล็กเลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวพามาชมในส่วนฝั่งนี้นะครับ ว่าเราทำไว้รูค่อนข้างเล็กขนาดไหน เนี่ยฮะ โดยมากนะครับร่องเนี่ย ถ้าซูมมาได้เนี่ยของเรา จะมีไม่เกิน5มิลนะครับ ทำไมถึงให้ไม่เกิน5มิลเนี่ยครับ เพราะว่าด้วย ที่ว่าบ้านของเรานะครับเราออกแบบมาสไตล์เป็นบ้านทรงกล่อง modern minimal นะครับตัวเนี้ยฝนมันสาดแน่นอนนะครับ ตัวบัวเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับ ไม่ให้น้ำมันไหลหยดลงมาอาบลงมาตัวนี้นะครับส่วนที่สองนะครับ ที่ช่วยอีกก็คือตัวเนี้ยยิงแดบช่วยนี้แล้วก็ช่องว่างระหว่างตัวเนี้ยค่อนข้างน้อยนะครับส่วนตัวที่3เลยเราก็จะให้ช่างเนี่ย เจาะช่องนะครับสำหรับระบายน้ำอีกทีหนึ่งในกรณีที่ฝนสาดเข้าไปแล้วมันไปตกค้างอยู่นะครับโดยเฉพาะไอ้บานที่ว่า เป็นบานเลื่อนนะครับตัวนี้เราจะให้ช่างเนี่ยทำการเจาะให้นะครับผม ก็ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่า บ้านของท่านเนี่ย จะรั่วซึม หรือ ผนังแตกร้าวต่างๆตัวนี้เรารับประกันนะครับรับประกันให้ท่านถึง1ปีนะครับโครงสร้างถึง5ปีนะครับควบคุมงานมีรูปถ่ายนะครับระบบสุขาภิบาลต่างๆเราทำ shop drawing นะครับไว้กรณีที่เจ้าของบ้านเนี่ยทำการต่อเติมนะครับภายหลังก็สามารถกลับมาดูได้ว่า ตัวเนี้ย ท่อน้ำท่อไฟระบบต่างๆอยู่ที่จุดไหนตัวเนี้ยทำไมเราถึงทำไว้นะครับเราทำไว้ เพราะเราเข้าใจว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องมีการต่อเติมในอนาคตแน่นอนนะครับแม้กระทั่งเบอร์สีเบอร์ต่างๆตัวนี้เราลงไว้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเผื่อเจ้าของบ้านทำการซ่อมแซมต่อเติมในอนาคตนะครับ ส่วนมากสีที่เราใช้เนี่ยจะเป็นสีผสมนะครับเป็นสีเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เกิดการด่างของสีเนี่ยเราก็จะทำการ เก็บข้อมูลทำ shop drawing นะครับ ของเราควบคุมงานโดยวิศวกรและก็สถาปนิกนะครับ มืออาชีพก็ท่านที่สนใจที่จะสร้างบ้านนะครับหรือต้องการมีบ้านกับ Grandviewvillaloei เรานะครับก็มีแปลงนะครับที่ว่างอยู่ด้านหน้านี้ครับตรงที่ผมยืนอยู่นี้เลยนะครับ บนแหล่งชุมชนนะครับตรงนี้ ในแหล่งชุมชนนี้เลยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับตรงนี้อากาศค่อนข้างดีเลย แล้วก็ข้อดีของเรานะครับเราให้พื้นที่ที่กว้างมากจริงๆประมาณงานนะครับโดยเฉพาะแปลงนี้ ประมาณร้อยกว่าตารางวานะครับตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่ากว่าเท่าไหร่แต่ละหลังนะครับมีพื้นที่อย่างน้อยเนี่ยประมาณ100ตารางวาขึ้นไปอยู่แล้วนะครับผม ไล่ๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย100ตารางวาหรือ1งานเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่ต้องการมีบ้าน ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรเข้ามาชมของเราก่อนได้ครับมาปรึกษาพูดคุยกันได้ครับผมวันนี้ผมต่ายขออนุญาตสวัสดีครับ